สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ Hello everyone วันนี้มาพบกับนีน่านะคะ วันนี้นีน่าจะมาทำ smoked salmon นะคะ โอเคค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ หลังจากได้ปลามาแล้วนะคะ ปลาแซลมอนอันนี้ซื้อจากห้างนะคะ ก็คืออันนี้ครึ่งตัวเนาะ ครึ่งตัวผ่าสไลด์นะคะ อันนี้ 11 ดอลลาร์นะคะ 11 ดอลลาร์ 71 สตางค์นะคะ เขาเรียกเซนต์เนาะ ไม่ใช่สตางค์สิเนาะ นี่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาล้างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างกัน โอเคค่ะ หลังจากล้างเสร็จแล้วนะคะ หลังจากล้างเสร็จแล้วเราก็ เราก็เอามาซับให้แห้งนะคะ ซับปลาแซลมอนให้แห้งเนาะ จากนั้นเราก็เอามาหั่น เดี๋ยวซับให้แห้งก่อนนะคะ โอเค ข้างหลังแห้งแล้วนะ ไปมาซับข้างหน้า ซับข้างหน้านะคะ ซับให้เขาแห้งเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝานกัน มาหั่นกันค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ เดี๋ยวขอขยับกล้องก่อนนะคะ แป๊บนึงเนาะ เราก็จะมาผ่าสามซีกนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม โอเค เราก็จะมาหั่น นี่ไม่ค่อยคมเลย โอเค เราก็จะมาหั่นสามซีกอย่างนี้นะคะ โอเค เราก็จะได้ชิ้นประมาณนี้นะคะ ได้ชิ้นประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปปรุงเครื่องนะคะ ไว้หมักนะคะ ล้างแล้วก็เช็ดปลาให้แห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงเครื่องกันนะคะ หมักเครื่องด้วยกันเนาะคะ หมักเครื่องเข้าด้วยกันเนาะ อันนี้พริกไทยดำนะคะ ใส่พริกไทยดำ พริกไทยดำนะคะ อันนี้น่าจะใส่เยอะหน่อยเนาะ เดี๋ยวนะคะ ก็จะประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ มันอยู่ในนั่นเนาะ เดี๋ยวก่อนนะคะ มีอีกรูหนึ่ง โอ้ย ยากจัง โอเค ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ใส่ในนี้มันก็จะประมาณไม่เยอะเนาะ ก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทยดำ ใส่พริกไทยดำลงไปนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็น้ำตาล นี่นะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลอ้อยนะคะ น้ำตาลอ้อยเนาะ น้ำตาล เขาเรียกน้ำตาลอ้อยปะ นี่นะคะ น้ำตาลนี้เนาะ ไป 1 ช้อน 1 ช้อนอันนี้นะคะ คือช้อนตวงเนาะ ประมาณ 1 ช้อนตวง เดี๋ยวใส่ตรงนี้ดีกว่า จะง่ายกว่าเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ 1 ช้อนตวงนี้เนาะ ใส่ลงไป ที่จริงต้องใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบหวานหน่อยก็ใส่เพิ่มลงไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะใส่เพิ่มลงไปนิดนึง แต่น้ำตาลนี้น่าจะหวานนะคะ น่าจะหวานกว่าน้ำตาลขาว น้ำตาลทรายขาว ใส่เพิ่มไปนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาเกลือใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวนะคะ เกลือนี่ก็ประมาณครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนนี่เนาะ ก็คือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไป โอเค หลังจากนั้นเราก็มาคนให้เข้ากันนะคะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราผสมเครื่องหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอามาหมักนะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่ลงไปข้างล่างอย่างนี้นะคะ จะหมักใส่คอนเทนเนอร์ไว้นะคะ เดี๋ยวไม่ใส่ ประมาณนี้นะคะ หมักลงไปนะคะ ใส่ไว้ข้างล่างนะคะ ประมาณนี้แล้วเราก็เอาปลาที่เราเช็ดให้แห้งนะคะ ใส่หมักลงไปอย่างนี้นะคะ แต่ก็ใส่ทับข้างบนเข้าไปอีกนะคะ ใส่ทับข้างบนอย่างนี้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะใส่ลงไปอีกทับหนึ่งนะคะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวข้างล่างตรงนี้ไม่เยอะพอเนาะ จะเอาไว้ข้าง เดี๋ยวก็คือต้องหมักข้างๆด้วยนะคะ แล้วก็เอามาใส่ข้างๆด้วยนะคะ ข้างๆขอบๆของปลานะคะ แล้วก็เราก็ใส่อีกชั้นหนึ่งนะคะ ใส่วางไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็หมักไปอีกข้างหนึ่ง อย่าลืมหมักตรงข้างๆด้วยนะคะ ให้เครื่องมันเข้าข้างๆด้วยนะคะ ซึมเข้าข้างๆเนาะ ไฟไม่ค่อยสว่างเนาะตรงนี้ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ขอโทษทีนะคะ โอเค หมักไว้อย่างนี้เก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอามาย่างนะคะ โอเค โอเคค่ะ หลังจากที่เราแช่แซลมอนไว้ ปลาแซลมอนไว้ในตู้เย็น 8 ชั่วโมงนะคะ มาดูกันว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง นี่ค่ะ เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือน้ำตาลพวกอะไรจะละลาย แล้วก็ซึมเข้าไปในเนื้อปลานะคะ เดี๋ยวเรามาล้างกันเลยนะคะ สีเขาสวยมากเลยอ่ะ ดูสิคะ สีเขาสวยเนาะ เราจะมาล้างกันนะคะ ล้างตรงนี้ดีกว่า โอเคค่ะ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเอาทิชชู่มาซับนะคะ มาซับให้เขาแห้งนะคะ เดี๋ยวขอย้ายกล้องนิดนึงนะคะ จะได้มองเห็นกันเนาะ โอเค ตรงนี้ก่อน เราก็จะซับให้มันแห้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปย่างในตู้อบนะคะ ไม่เชิงตู้อบเนาะ เรียกที่ย่างแต่มันเป็นที่มีฝาครอบนะคะ ก็คือคล้ายๆอบเนาะ อบปลานะคะ โอเคค่ะ หลังจากเราเช็ดเสร็จแล้วนะคะ ให้แห้งนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปย่างในตู้อบนะคะ อบประมาณชั่วโมง 45 นาทีนะคะ เพราะว่าอบเนี่ยก็คือเราต้องอบแบบย่างแบบช้าๆ slow นะคะ เพราะว่าเราย่างแบบไฟแรงไม่ได้นะคะ มันจะไหม้นะคะ โอเคค่ะ ไปย่างกันเลยนะคะ ที่เราล้างปลาแซลมอนเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอามาย่างในเตาย่างนี้นะคะ ย่างประมาณชั่วโมง 50 ถึงชั่วโมง 45 ถึงชั่วโมง 50 นะคะ แล้วเราก็มาเช็คดูว่าก็ค่อยๆดูนะคะ เพราะว่ามันจะไหม้เนาะเตาแบบนี้ แล้วเราก็เอาฝาปิดไว้นะคะ ก่อนที่เราจะย่างนะคะ เราต้องใส่น้ำมันในตะแกรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนาะเพื่อความเขาไม่ติดนะคะ เขาจะไม่ติดตะแกรงนะคะ ปลา แต่ว่าควันอาจจะขึ้นหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นน้ำมันนะคะ ก็จะอย่างนี้นะคะ มันก็จะได้ควันขึ้นนะคะ smoke เนาะเรียก smoked salmon นะคะ โอเคค่ะ ลงมือย่างกันเลยนะคะ โอเคนะคะ หลังจากนี้ก็เราก็จะปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้แล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ มาดูตอนที่ว่าย่างเสร็จหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าย่างเสร็จแล้วหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันค่ะ อือหือ นี่ค่ะ น่ากินมากเลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ สุกแล้วค่ะ smoked salmon ค่ะ นี่ค่ะ smoked salmon นะคะ ใช้เวลาชั่วโมง 45 นาทีนะคะ อบในการอบนะคะ น่าทานไหมคะ อันนี้เบรกนิดนึงนะคะ ทำเขาแหว่งไปนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ หน้าตา smoked salmon ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ